สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jackie Game เราอยู่ในเกม The Sims 4 กับ The 100 Baby Challenge EP ที่ 8 แล้วนะครับ เปิดมาก็ง่วงนอนเลย อันดับแรก อาบน้ำกันเลย 1 แมตช์อาบน้ำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หยิบอาหารที่เหลือมากินต่อ โอ้โห แล้วเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราเนี่ย นี่ผมคิดผิดคิดถูกเนี่ยที่ <laughs> เอาเครื่องซักผ้ามาไว้เนี่ย เพิ่มความยุ่งยากให้กับชีวิตเนาะ งานซักใส่ในเครื่องซักผ้า งานซักใส่ในเครื่องซักผ้า แล้วก็ ปั่นผ้าให้แห้ง โอเค แล้วก็ซักเสื้อผ้า อุ้ยอุ้ยแพ้ท้อง แพ้ท้อง ผมบอกเลยนะ ถ้าลูกคนนี้คลอด สองคนนี้เด้ง ไม่สิ สองคนนี้เด้ง สองคนนี้เด้งก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเด็กที่คลอดมาใหม่โตปุ๊บ สองคนนี้ก็เด้ง เพราะว่าเป็นลูกดาราระดับ4ดาว เราต้องเก็บไว้ ง่วงอีกแล้ว นอนก่อน ในชีวิตจริงผมก็อยากทำน้ำพุแบบนี้ไว้ในห้องนอนนะ แต่กลัวแบบ ปอดชื้น <laughs> มีอายุได้ไม่นาน จริงไม่จริงไม่รู้ แต่ผมคิดว่าการที่นอนใกล้น้ำขนาดนี้ในชีวิตจริง ปอดบวมมาแน่ ไม่ต้องห่วง เอ๊ะ ทำไมเชฟทำอาหารน้อยจัง จ้างมาตั้งหลายบาท โอเค เรากินพิซซ่า เฮ้ย เข้าสู่ระยะคลอดแล้ว เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปคลอด โอเค เลือกห้องกินข้าวได้เลิศ เสร็จแล้วก็คลอดเลย นี่ไงคลอดลูก เร็ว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  รอลุ้นเนี่ย รอลุ้น รอลุ้นคลอดลูก รอลุ้นคลอดลูก ยังไง ยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว มาแล้ว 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 มาแล้วทุกคน มาแล้ว มารอลุ้นลูกกัน ยังไง แฝดชายหรือแฝดหญิง ทำไมนานจังเลยอะ อุ้ย ผู้ชาย ชื่อเดทันแล้วกัน เดย์ เดย์ก็เดย์ เดทันนั่นแหละ จบ ฟูจิ แฝดชายหรือแฝดหญิง หรือว่าแฝดชายหญิง ปึ้ง แฝดชาย ชื่อเทรนะ ฟูจิ อ่ะฮะ โอเค แฝดสอง ฉันรู้ตัวคนร้ายแล้ว ตัวคนร้าย นำไปใส่ตะกร้า นำไปใส่ตะกร้า อุ้ยแฝดชายอีกแล้ว รอบนี้เป็นลูกดารานะ มาดูแผนผังครอบครัวเลย เอาไม่ใช่ เอาเดี๋ยว เด็กที่เกิดใหม่ นี่ไง นี่ โซะ <laughs> รักสามเศร้าคุณผู้ชม แล้วคือชูอะ ชูนั้นเป็นผู้ชาย <laughs> ชูนั้นเป็นผู้ชายที่ท้องได้ เลิศซะไม่มี โลก The Sims มีทุกอย่าง นะครับ โอเค เราคลอดลูกแล้วอีก2คน เดี๋ยวมันก็คงถึงเวลาที่เราจะ ออกไปหาเหยื่อ รายต่อไป มา ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บาร์แล้ว เปลี่ยนชุดก่อน เหมาะแบบมาเที่ยวบาร์มาอ่อยผู้ ก็จะได้แบบจับพลัดจับผลูได้แบบ พวกแบบเซเลบริตี้คนดังอะไรอย่างเงี้ย อันนี้วัยหนุ่มสาว เดี๋ยวลองทักทายดูสิ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร
Gribic Sabao.
อุ้ย รู้สึกมีเสน่ห์ด้วย เราอาจจะจีบติดก็ได้นะ
So.
โรแมนติกจีบ
Mishi Oba.
วัยหนุ่มสาวเหรอ โอเค วัยหนุ่มสาว
Arisha. Gorbali. Gradub Stanzo Layerp.
คุณว่าจะจีบติดปะ เอาละ
Oh, Facia Harp Quaiba Sharpatintu.
ไม่มีโครงแต่มีทรงว่ะ
Shun Yarba Chaps.
Ooh, Sarp Star.
เฮ้ยเอาว่ะ เขายังรู้สึกมีเสน่ห์อยู่เลยอะ
Benkoya.
อ่ะ ไหนลองโอบกอดดูสิ จะยอมไหม
Oh,
Savara.
Nea.
อย่างนี้แสดงว่าได้แล้วเหรอคุณ
So.
เขากลับแล้วเดี๋ยวเราก็อ่อยคนใหม่ นี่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  มี2คนนะ แล้วคนนี้เขาใส่ถุงคลุมหัวทำไมกัน
Bumkaramusti.
มามามา คนนี้ก็หล่อนะคุณ
Physical Hain.
เฮ้ย เขารู้สึกมีเสน่ห์ว่ะคุณ เราจะทำการจีบ
Ah, Nopsa, huh?
มุกเสียวเกี่ยวรักแพรวพราว การจีบ
Gibbs, Tombra.
มา คืนนี้แหละ ไม่ใช่คืนนี้ ตอนกลางวันแล้วด้วย วันนี้แหละเราจะได้2คนรวดนะ
Darza.
หัวใจขึ้นละ แต่ก็ต้องระวังเรื่องรถไฟชน ผมว่านะ ทางที่ดีถ้าเราเลือกที่จะออกเดทอะ เราให้เขามาออกเดทที่บ้านเราดีกว่า หลีกเลี่ยง การเกิดเหตุการณ์รถไฟชนกันนะครับ โอเคเรากลับมาบ้านก่อนเมื่อกี้คุณเห็นไหม ลูกเราจะถูกส่งไปสถานรับเลี้ยงเด็ก มันไม่ได้มันไม่ได้ เราต้องกลับมาบ้านก่อน เดี๋ยวพี่สาวสองคนนี้ต้องเปลี่ยนช่วงวัยละ ใครมันโหวตนโยบายประหยัดไฟอะไรเนี่ย โหห้ามใช้ไฟฟ้าคุณ โอ้แย่แล้วตู้เย็นเราของเราเน่าหมดแน่เลยอะ คือตอนนี้แม่บ้านเริ่มบ่นละ มันทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> มันทำอะไรไม่ได้เลย ไฟดับ ถังขยะไม่ทำงานได้เลย เพราะถังขยะมันใช้ไฟฟ้า ถังขยะแล้วว่า จริงๆด้วย ขยะก็เต็มบ้านนะดี ใครมันเป็นคนคิดโหวตอีโครงการให้ประหยัดไฟวะ อยากจะเห็นหน้ามันจังเลย จะมาประหยัดไฟอะไรเนี่ย ร้องแล้ว เพิ่งวางคนนี้ไปปุ๊บ อีกคนเอาละ เปลี่ยนผ้าอ้อม มาถึงสระว่ายน้ำแล้ว อันดับแรกเลยที่เราจะเล่น นี่จ้า ใส่สบู่ มาเล่นสไลเดอร์ฟองสบู่กัน อ้าว กดผิด เฮ้ย เสียง
Shon Kina
หัวเราะแบบ
Ogaloo.
เอาละงานนี้สนุกแน่ๆ เสียงหัวเราะแบบเนี้ย สไลเดอร์แบบมีท่าทาง เอาละ มาดูว่าท่าในการสไลด์ของจีนเรามันจะเป็นแบบไหน ไป โอ้โห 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 เละไม่เป็นท่า ระบม เอายังจะไปเล่นอีกเหรอ สงสัยจิตติดใจ โอ้ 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 หมุนเป็นลูกข่างเลย โอ้ยได้ทักษะออกกำลัง ทักษะร่างกาย ได้เยอะมาก โอ้โห อุ้ย ท่านี้หล่อเลย มีแบบ ว้าว แบบนางแมวยั่วสวาด นี่เป็นไงคุณผู้ชมท่านี้ หล่อเลย แบบ สไลด์ลงมาแล้วแบบเท้า เอว โคตรหล่ออะ นี่มีความ ว้าว สมกับมีรอยสักเสือหน่อยนะ เสือเพ่น เสือเพ่น ร้อนๆแบบนี้ คิดถูกละ เดี๋ยวก่อน โอ้โห และยายป้านี่ถามจริง เดี๋ยวนะทุกคน คือทุกคนมาเล่นสวนน้ำเนี่ย คือมาเที่ยวแล้วใส่ชุดเนี่ยผมไม่ว่า แต่ใส่ชุดนี้แล้วมาว่ายน้ำถามจริง <laughs> ป้าคิดอะไรอยู่ มากระโดดน้ำเลย กระโดดน้ำ กระโดดแบบหงส์ไป หงส์เหนือมังกรนะทุกคน ไปเลย เอ้ย ไม่ทันมอง
Ah, <laughs> Pops.
เอาใหม่ กระโดดแบบตีลังกากลับหลังละกัน แบบกีฬาโอลิมปิก มาเสียเหงื่อกันดีกว่า โอเค การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีนะทุกคน มาดูท่า สูงไป มา ถ้าแบบนักกีฬาโอลิมปิก <laughs> โอลิมปิกกี่โมง โดดแบบนี้ไปโอลิมปิกไม่ได้หรอกนะ โอ้ผมว่าผมจะทำปณิธานตรงนี้ ไปออกกำลังกายที่โรงยิม1ครั้ง ไปลงยิมดีกว่า มีห้องอาบน้ำไหม โอเค อาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปลงยิม ไปออกกำลังกายกันดีกว่า เราจะได้คงรูปร่างที่ยังหล่อ ไม่เปลี่ยนแปลง เทรนเนอร์ก็กินได้นะเนี่ยไม่ติด นี่ไง เป็นเจ้าของอุปกรณ์ออกกำลังกาย2เครื่อง เฮ้ย ที่บ้านเราก็มีแล้วนี่ หรือว่าต้องซื้อเพิ่มอีกเหรอ ถ้าวิ่งออกกำลังกาย ที่จริงเราเล่นกล้ามเราต้องไปเน้นเครื่องพวกนี้เนาะ กล้ามหน้าอกใหญ่ๆมาแน่ รู้สึกว่ากล้ามเราจะฟีบไปเนาะ เพราะว่าเรามีลูกคลอดลูก มีลูกคลอดลูกแบบไม่ได้มา grooming ตัวเอง ไม่ได้มาแบบออกกำลังกายอะไรเยอะ น่าจะหนักจริง โทรมาทำอะไรเอ่ย อุ้ยชวนไปออกเดทว่ะ เป็นไง Jin เราอะเสน่ห์แรง คือคุณคิดเอาเองนะ ผู้ชายที่แบบเพิ่งจีบกันใหม่ๆ เจอกันเมื่อตอนเช้า ตกเย็นมาชวนเราไปออกเดทแล้วเนี่ย 6 โมงเย็นน่ะ ชวนมาออกเดทแล้วนะครับ คุณผู้ชม จูบมือเลย1แมตช์ เพิ่มแต้มก่อน เพิ่มแต้ม การเดทครั้งนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะ แง่อยู่แล้ว อุ๊ย อะไร ทำไมเราปฏิเสธเขา
Zippus Yemu Tib Tib?
Yemful? Oh.
เดี๋ยวถามจริงอันนี้เดทจริงดิ การจีบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Kaluba. Mwah.
เดี๋ยว
Maybe,
แล้วชวนมาเดท
Lanzaya.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Nika.
Balana Danuch.
Nooch Bway.
Huh? Albo de Brogi.
โอเคเสียเวลาเปล่า
Nulo.
ไปละ
Miaxa. Ibamakan Earth.
กลับบ้าน
Ah, <laughs> Benaya.
เฮ้ย
Uniata,
ยังไม่กลับ
Jonjo Zaneza,
หาผู้ชายใหม่ประชดเลย มีไหม
Yori, Janib Shrofa, Seneke, Lumbe Kenda,
อั
Gilpa.
นนี้ไนท์คลับจริงดิดูกร่อยๆกลับบ้านละ เหมือนจะไม่ค่อยสนุกไนท์คลับเนี่ยกลับบ้านดีกว่า มา กลับบ้านมาเคลียร์ค่าความต้องการอะไรต่างๆก่อน การอนุรักษ์ไฟฟ้าได้จบลงแล้วขอบคุณที่ให้ความร่วมมือโปรดอนุรักษ์ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง อย่างสุดความสามารถ ถ้าไม่จำเป็น ก็จะไม่หยุดใช้ไฟฟ้านะเพราะว่า ในยุคสมัยนี้แล้วอะ คืออยู่ดีๆจะให้มาหยุดใช้ไฟฟ้ามันก็ใช่เรื่อง กินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยว ก็ไปนอนหลับเติมพลังงานอะไรให้เต็ม แล้วคือลูกอยู่บ้านแล้วแบบ ไม่รู้จักทำความสะอาดกันเลยเนาะ ต้องให้สั่ง โหง่วงขนาดนี้ยังยิ้มได้อยู่เลยอ่ะคุณผู้ชม คือง่วงนะแล้วก็แบบแต่หน้าก็ยังยิ้มอยู่ แปลกๆอ่ะนอน มันไม่ไหวละ เปลี่ยนช่วงวัย อ่ะมายูจิน ทำหน้าที่แทนแม่หน่อยแม่นอนอยู่
Skirga. Flora Baganal.
จงเติบโต มา เปลี่ยนช่วงวัย
<laughs> Tim. Oh.
เราเป็นนิ่งสงบทั้งคู่เลยเนาะ คุณผมบอกเลยเนี่ยสองคนเนี่ยเป็นลูกดาราใช่ไหม
Yafru.
เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เราจะแต่งตัวให้หล่อๆเลยให้สมกับเป็นลูกดาราหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย เราก็ อ้าวไม่ใช่ผิดตัว ในอนาคตเนี่ยเราก็เป็นดาราดังใช่ไหมเราก็ควงลูกเราไปออกงานได้ เป็นหน้าเป็นตาให้เราด้วยอีกหนึ่ง นะครับ เฮ้ยคานไปไหนน่ารักจังเลย โอ้ยน่ารักจังเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว น่ารักก็จริงนะ แต่แบบ คุณเห็นคนข้างหลังนี้ปะ เอ้ย bombastic side eye <laughs> มีมามีแบบ bombastic side eye แล้วแบบพี่คนนี้ใช่ไหมเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งเลย ไปละ ก็ยัง bombastic side eye อยู่เหมือนเดิม เออ criminal โอเคสิ side eye <laughs> มองแรงเวอร์ ออกมาในอนาคตจะเป็นพี่น้องที่รักกันนะ โอ้ยดูดีคานออกมาเหมือนกับอะไรสักอย่าง มาถึงบาร์ละ เดี๋ยวหาเหยื่อก่อนนะ คนนี้เราจีบหรือยัง ยังอีก ฟาโก้
Umfra?
แนะนำตัวแบบเป็นมิตร รถไฟจะไม่ชนกันเหมือน EP ก่อนๆ ใช่หรือไม่
Yazib. <laughs> Pimbus.
อ้าว รู้สึกมีเสน่ห์อยู่ด้วย
Pima.
โอ้ยโอ้ยทีวี เสร็จฉันแน่
Watuni.
โรแมนติก
Oh, Xanahoy Sambisi. Bonkara.
การจีบ
Froben Havoy.
ให้ดอกลิลลี่
Sawada Nuloy. Kenda Zumpf. Narba Quarp. Tuga?
โอเค ให้ดอกลิลลี่กันละ
Sambo.
จีบติดแน่ๆคนเนี้ย
Oh, Shaz.
EP นี้เราอาจจะได้มีลูกกับคนนี้นะ
Luma Zarba. Oh.
ความใกล้ชิดทางกาย
Arusins. Wadissa
จูบมือ
Bomadu.
มันจะเร็วไปป่ะทุกคน
Sycophus.
ไม่เร็วหรอกเนาะ แค่ขอจูบมือเอง
Rafsig
ให้ป่ะ
Roby.
หุ้ยให้ด้วย
Oh.
เสร็จฉันละ จูบแรกเลย
Sub. Or Badine.
โหยติดโคตรง่ายอ่ะคุณคนเนี้ย คนนี้ติดโคตรง่าย
Sabiroy.
Yafru.
มีคนมาแค่นี้เองเหรอ ดีละ รถไฟจะได้ไม่ชนกันนะครับ
Das.
อุ้ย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 เขาลุกเราแรงอยู่นะ
Rebalfa Clobim.
ปะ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 ชวนออกเดทเลย
Yasmiz Chor.
ไปที่บ้านเรา
Zaphis Wanifez Wano.
On a bird? Philibok?
ไปไหมครับ ไปต่อที่บ้านผมไหม
Ah, Kangaroo.
เสร็จฉันละ <laughs> นี่มาที่บ้านเลย หากทุกคนสงสัยว่า ทำไมถึงต้องมาที่บ้านนะครับ เหตุผลนั้นก็ง่ายๆเลย หลีกเลี่ยงเหตุการณ์รถไฟชนกัน โอ๊ย ไม่ดี มาที่นี่ด้วยกัน เร็วๆๆก่อนที่ลูกจะเข้าห้อง ปึ๊บ หยุด ล็อกใส่ ทุกคนยกเว้น Jin เสร็จฉันละ ผมขอเอากำแพงลงทั้งหมดเลยแบบนี้แล้วกันเนาะ เพื่อความคลีน ให้ดอกลิลลี่
Zippus Yemu Tib Tib?
Zumba.
Uh-huh.
จูบจูบจูบ
Yips.
เดี๋ยวผมจะจีบไปเรื่อยๆก่อนนะจนกว่าจะวู้ฮู้ได้ ไอ้นี่ไงพยายามมีลูกกับฟาโก้ โอเค เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
Oh, Pitor?
โคตรเร็วเลย
Clars. Oh, and a zook, and a
เฮ้ย โคตรเร็วอะ ผมบอกเลย เร็วจัดจัด
Oh.
ถ้าตั้งครรภ์ก็ปลดล็อกประตูนะครับ แต่ถ้าไม่ตั้งครรภ์ก็ล็อกเหมือนเดิม
Oh, ha. Oh.
ยังไงรอลุ้น รอลุ้น ครั้งแรกจะติดเลยไหม ทำการตรวจครรภ์ ยังไงครับ กับฟาโก้ท้องไหม อ่าฮ่า
Wexodus.
เรียบร้อยท้องนะครับ ติดโคตรง่ายอ่ะ Jin เราแบบ ติดง่ายมาก
Ephedroy. Baringo Palanubu.
นี่บอกข่าวดีแล้วว่าท้องนะครับ Jin เราก็เก่งนะเนี่ย คือแบบ ท้องโคตรง่ายอ่ะ เดี๋ยวเพิ่มเข้ากลุ่มก่อน อ่ะ โอเค พากันออกมาข้างนอก ไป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  จะได้ล็อกประตูห้อง เอ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย กดมั่วไปหมด ล็อกใส่ คนยกเว้น Jin โอเค ทีนี้เราก็ไม่สนใจแล้วนะครับ เดทเสร็จแล้วด้วย ก็ยังไม่เสร็จ โอเค เรานอนเลยแล้วกัน เพราะว่าตัวละครเรา มันจะไม่ไหวแล้ว
Apswars
เขาจะอยู่ก็อยู่ต่อไปเลยนะครับทุกคนสำหรับ EP 8 ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จบโดยการตั้งท้องกับนี่ฟาโก้ จีบโคตรง่าย ติดโคตรเร็ว แบบเจอกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเจอกันที่บาร์ยังไม่ทันได้ดื่มได้ drink เลยนะครับ จีบกันติดแล้ว ขอกันมาเดทที่บ้าน แล้วก็มาปั๊มลูกกันที่บ้าน ติดแล้วนี่นะครับ ฟาโก้ เอ๊ะ อย่าบอกว่ากลับบ้านไปละ นี่คุยอยู่กับลูกเราตรงนี้นะครับ คนเนี้ย หน้าออกแนวแบบละตินละตินหน่อยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ดูสันจมูก มันเลิศมันเลิศนะครับสำหรับ EP 8 นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย